สวัสดีค่ะ สวัสดีคู่คู่คู่คนค่ะ มื้อนี้ยายอมสิมาปลูก aloe-vera นะคะ มาเบิ่งว่าเฮาปลูกแบบใดสิเฮ็ดให้ต้น aloe-vera มันงาม กลีบใหญ่ ใบหนา เนื้อแน่นนะคะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ aloe-vera กลีบใหญ่ ใบยาวสวย เนื้อแน่น จับดูเนี่ยแน่น แน่นปึกเลยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยใหญ่กว่าฝ่ามืออีกก้าน กลีบหนึ่งเนี่ย ใหญ่มากเห็นไหม ปลูกยังไง ทำยังไง รักษายังไง ดูแลยังไง ที่จะให้ aloe-vera สวย กลีบใหญ่ใบหนา เนื้อแน่น กลีบใบเนี่ยใหญ่จริงๆ ปลูกไว้ได้ 3 ปีแล้ว ตอนเอามาต้นเล็กนิดเดียว ทีนี้พอเราปลูกมา 3 ปีเสร็จแล้ว ต้นมันก็จะล้ม เพราะว่าเหง้าของมัน นี่ค่ะ เขาจะเริ่มยาวขึ้น พอเขายาวขึ้นเสร็จแล้วเขาก็จะต้านน้ำหนักของตัวเองไม่ไหว เขาก็จะล้มลงไป เราก็จะมาปลูกใหม่ค่ะ ที่จะให้มันตั้งตรงและสวยงาม ที่จริง aloe-vera เนี่ย ประมาณ 3 ปีปลูกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็จะทรงตัวได้สวย ถ้าเรามีไม้หรืออะไรมาค้ำเอาไว้ เขาก็จะสวย เขาก็จะอยู่ตรงได้นานกว่านี้ ดูกลีบใบเขานี่ยาวมาก เดี๋ยวจะให้ดูตั้งแต่ต้น ดูกลีบนี้ ยาว ต้นว่านหางจระเข้เนี่ย มันปลูกง่าย ปลูกง่ายมากค่ะ ปลูกในดินอะไรก็ขึ้นก็สวย แต่ว่าถ้าจะให้มันสวยจริงๆ แล้วเราจะปลูกยังไงที่จะให้ก้านมันใหญ่หนา แล้วก็มีเนื้อเยอะแบบนี้ มาดูกันค่ะ อันนี้ปลูกไว้เมื่อ 3 ปีที่แล้ว แล้วก็บัดนี้เฮาก็สิมาปลูกใหม่ค่ะ ปลูกใหม่ก็คือตัดไปเลย เนี่ยตัดไปเลยนะคะ ตัดแบบนี้เลย ทั้งสองต้นนี่แหละ เราจะปลูกใหม่ทั้งสองต้นนี่แหละ นี่ค่ะ พอเฮาเอาตัดแล้วเฮาออกมาแล้ว บางก้านเพิ่นก็หักเนาะ เฮาก็สิตัดเอาก้านที่มันอันนี้ออกไว้ใช้ เพราะว่ามันหลายๆ เขาก็ หมายถึงว่าก้านมันหลายมันก็หนัก ลำต้นเขาก็ถือนั่นบ่ได้ แล้ววิธีเฮาเอาออกนี่ เฮาสิเอาออกให้มันหมดนะคะ เอาที่กีบก้านนี่ ที่มันอันนี้ออกมานี่ เฮาสิเอาดึงออกให้มันหมด มันกำลังพอดี อันนี้มัน เฮาก็สิปลูกเลยนะคะ ที่ใช้นี่เป็น potting mix อันนี้เฮาสิใช้ขี้ดิน potting mix พอเฮาขุดลงไป แล้วเฮาก็สิเอาลงมาเลย ให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็สิเอาดินถมเข้ามานะ aloe-vera นี่ปลูกแนวใดก็บ่ตายค่ะ เฮาเอาออกมาปะไว้ 4 มื้อ 5 มื้อ 10 มื้อ ปะไว้บางเทื่อต้นมันตายไปหมดแล้ว เหลือแต่ยอดมันน้อยนึง เอามาปลูกก็คืน ในกระถางนี้เป็นดินเก่านะคะ ดินที่ปลูกที่เราขุดเอาออกแล้วเราก็เอาดินมา เอาเสียมมาขุด ขุดให้มันนั่นแหละ กระทับดินให้มันแตก พอเฮ็ดให้มันแตกแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอา อันนี้เป็น potting soil นะคะ เอา potting soil มาใส่แล้วเฮาก็สิให้มันเข้ากัน มันเข้ากันดีแล้วเฮาก็สิเอามาปลูก เฮาก็สิเอาให้มันอยู่ตรงกลาง เวลาเราใส่ลงไปเราก็ถมกดให้มันแน่นๆ กดให้มันแน่นแล้วเราก็สิหา นี่นะคะ หลังจากที่เราปลูกแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็สิเอาหาไม้มาค้ำไว้ เพราะว่าใบเขายาว แล้วมันล้มตอนที่เราบ่ทันได้ตัดมาปลูกใหม่เนาะ เราก็สิมาผูกไว้ พอให้เขาได้น้ำได้ชื้นแล้วเขาก็ปะดอก ตอนนี้เราปลูกใหม่เราต้องได้อันนั้นไว้ก่อน อันนี้คือเราซอยประคองให้เขาแข็งแรงก่อน เพราะว่าเขาล้มมาหลายเดือนแล้วมาคือกัน บัดนี้พอเรามาเอาขึ้นมาใหม่แล้วเราปลูกใหม่ ต้นเขาก็สิอ่อนแอลงหน่อยนึง พอเรารดน้ำรดหยังเขาได้ที่แล้วก็บ่หึงดอกค่ะ โอเค ทีนี้ก็รดน้ำ ก็สิหดหลายเติบอยู่ หดให้มันเปียกทั่วนี่แหละ นี่นะคะ ก้านของเขานี่ยาว ยาว วัดจากเหง้ามาถึงปลาย 27 นิ้ว 27 นิ้วก็เท่ากับเท่าใดล่ะนี่ 68 เซน ยาวกว่าครึ่งเมตรนะ นี่ค่ะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ต้นเขาเป็นแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง ประมาณสักเดือนหนึ่ง ต้นเขาก็จะตรงขึ้น เพราะว่าเขาล้มอยู่นาน แล้วมันก็จะบิดเบี้ยว ถ้าเราอยากได้รูปทรงให้สวยนะ เราก็จะปลูกใหม่สัก 2 ปีหรือ 3 ปีปลูกครั้งหนึ่งมันก็กำลังดีค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอฝากพี่ฝากน้องคู่คู่คู่คนเนาะค่ะ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายอุ้มเลยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ